สวัสดีค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ ถ้าเขาบอกคุณได้เขาอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณนะคะ เปิดใจพลังงานของคนที่เขาพยายามที่จะวิ่งหนีนะคะ ออกจากความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนาะ ซึ่งมันเหมือนกับว่า คือหนีเท่าไหร่อะแต่ก็ยังเหมือนยังยึดติดยังคิดถึง เหมือนยังตรึงตานะคะ คุณยังตรึงตา คุณยังคงเหมือนเป็นสิ่งที่เขารู้สึกว่าทำไมมันเชื่อมโยงกันได้ขนาดนี้นะคะ ไม่มีใครเลยที่สามารถทำให้เขารู้สึกได้เหมือนอย่างที่คุณทำให้เขารู้สึกนะคะ ซึ่งเขาเองอะรู้สึกดีแหละ เป็นพลังงานของคนที่รู้สึกดี แต่เขาจะไม่มีวันบอกคุณ คือเหมือนคนที่แบบจะไม่พูดความจริง ไม่บอกความรู้สึกที่ตัวเองปรารถนาจริงๆนะคะ พลังงานที่เหมือนผลักไสคุณจริงๆ ผลักไสคุณ เพราะเหมือนไม่อยากรับผิดชอบ หรือไม่พร้อมใดๆก็ตาม แต่เป็นพลังงานของคนที่หลีกเลี่ยงที่จะรับผิดชอบนะคะ ซึ่งเขาอะน่าจะไม่โสดคนคนนี้ หรือมีปัจจัยอื่นนะคะ ที่ทำให้เขาไม่สามารถจะดูแลคุณได้ ไม่สามารถที่จะเหมือนจัดการนะคะ จัดการอารมณ์ความรู้สึกให้มันเป็นไปอย่างราบรื่นนะ ระหว่างคุณกับเขานะคะ คนคนนี้น่าจะมีครอบครัวแล้ว มีแฟนหรือว่ามีความสัมพันธ์หรือปัจจัยอื่นๆนะคะ พลังงานของคนที่ดูภาคภูมิใจ มีอีโก้ มีทิฐิสูง ซึ่งสิ่งเหล่านี้ทำให้เขาอะเหมือนเป็นคนที่เลือกที่จะทำสิ่งที่อาจจะทำให้คุณเจ็บปวดได้นะ เหมือนคนที่อยากจะแก้แค้นหรือเป็นคนที่ไม่ยอมคนนะคะ เป็นคนที่ไม่ยอม ถ้าเกิดสมมุติคุณก็ดูเหมือนหมางเมิน หรืออาจจะมีบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกเจ็บปวด หรือด้วยพลังงานของคนที่มีอีโก้แบบนี้นะคะ เขาก็จะมีพฤติกรรมบางอย่างที่เหมือนทำให้คุณยิ่งรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ เสียใจ รู้สึกไม่เกิดการงอนง้อ พลังงานใดๆที่ทำให้คุณรู้สึกแย่ รู้สึกเจ็บปวดได้ แต่เขาก็รู้สึกอับอายนะคะ กับการกระทำของตัวเองนะ เขารู้สึกขยะแขยงตัวเองเหมือนกันกับสิ่งที่เขาทำกับคุณนะคะ ชีวิตของเขาก็วุ่นวายนะคะ ถือว่าวุ่นวายควบคุมอะไรไม่ได้สักอย่าง มีอีโก้จริงๆแหละ จะแสดงความรู้สึกก็กลัวว่าคุณจะปฏิเสธ คิดมากนู่นนี่นั่น ไม่มีความกล้าพอด้วย อีโก้จัดมากๆคนคนนี้ ทำเป็นไม่เสียใจไม่สนใจ อยากอยู่คนเดียวไม่อยากติดต่อพูดคุย